พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน ความหวัง ความสงบ และจิตใจด้านใน ตามความเชื่อของไทย การฝันเห็นพระจันทร์มักเกี่ยวข้องกับโชคชะตา ความรัก ความสำเร็จแบบค่อยเป็นค่อยไป และข่าวดีที่กำลังจะมาถึง ความหมายจะแตกต่างกันไปตามลักษณะของพระจันทร์ที่ปรากฏในฝัน ต่อไปนี้เป็นคำทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นพระจันทร์ในรูปแบบต่างๆ ฝันเห็นพระจันทร์เต็มดวง เป็นฝันมงคล สื่อถึงความสมบูรณ์ ความสำเร็จและความสุขที่กำลังเบ่งบาน สิ่งที่รอคอยมานานมีแนวโน้มจะสำเร็จ ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ชีวิตช่วงนี้จะค่อนข้างราบรื่น มีแสงสว่างนำทาง การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาสได้เงินก้อน โบนัส หรือผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนไว้ รายจ่ายเริ่มสมดุลมากขึ้น มีเงินเหลือเก็บ การงานงานก้าวหน้าได้รับคำชื่นชม หรือมีโอกาสเลื่อนตำแหน่ง โปรเจกต์ที่ทำจะเห็นผลชัดเจน เป็นช่วงที่เหมาะกับการแสดงศักยภาพ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรง อาการเจ็บป่วยเล็กน้อยจะดีขึ้น จิตใจปลอดโปร่ง เครียดน้อยลง ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคง เข้าใจกันมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์พบคนที่จริงใจและเข้ากันได้ดี คำเตือนอย่าหลงระเริงกับความสำเร็จมากเกินไป ควรรักษาความถ่อมตนและวางแผนอนาคตให้รอบคอบ เลขมงคล สองหนึ่งสองหนึ่งห้าสองแปดแปดสอง ฝันเห็นพระจันทร์เสี้ยว หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ความหวังเล็กๆที่กำลังเติบโต แม้ยังไม่สมบูรณ์แต่มีแนวโน้มที่ดี หากอดทนและตั้งใจจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นในอนาคต การเงินรายรับยังมาไม่เต็มที่ แต่มีช่องทางใหม่ๆให้เริ่มต้น ควรเก็บออมและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การงานเหมาะกับการเริ่มงานใหม่ วางแผน หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ ความสำเร็จอาจช้าแต่มั่นคง สุขภาพระวังอาการอ่อนเพลีย พักผ่อนไม่เพียงพอ ควรดูแลสุขภาพตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ความรัก ความรักยังไม่ชัดเจน คนโสดอาจมีคนเข้ามาแต่ต้องใช้เวลาเรียนรู้ คนมีคู่ควรสื่อสารกันให้มากขึ้น คำเตือนอย่าใจร้อนหรือคาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไป ทุกอย่างต้องใช้เวลา เลขมงคล หนึ่งหกสิบหกหกสิบเอ็ด ฝันเห็นพระจันทร์สว่างมากผิดปกติ เป็นสัญญาณของชื่อเสียง ข่าวดี หรือการถูกจับตามอง มีโอกาสได้รับโอกาสสำคัญในชีวิต แต่ก็มาพร้อมความกดดันและความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น การเงินมีรายรับเพิ่มจากความสามารถหรือชื่อเสียง แต่ควรระวังรายจ่ายที่ตามมาแบบไม่รู้ตัว การงานงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ อาจได้รับหน้าที่สำคัญหรือบทบาทใหม่ที่ท้าทาย สุขภาพระวังความเครียดจากความคาดหวังสูง ควรหาวิธีผ่อนคลายจิตใจ ความรักเสน่ห์แรง มีคนสนใจมากขึ้น คนมีคู่ควรระวังบุคคลที่สามหรือความเข้าใจผิด คำเตือนอย่าประมาทคำพูดและการกระทำ เพราะอาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ เลขมงคล ห้าเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้า ฝันเห็นพระจันทร์ถูกเมฆบัง สะท้อนถึงอุปสรรคความไม่ชัดเจน หรือความกังวลในใจ สิ่งที่หวังอาจล่าช้าหรือมีเรื่องให้ต้องคิดมาก แต่ไม่ได้ร้ายแรง หากอดทนจะผ่านไปได้ การเงิน การเงินติดขัดชั่วคราว มีค่าใช้จ่ายจำเป็น ควรวางแผนและหลีกเลี่ยงหนี้ใหม่ การงาน งานมีอุปสรรคหรือความไม่เข้าใจจากคนรอบข้าง ต้องใช้สติและความอดทนสูง สุขภาพ ระวังความเครียด นอนไม่หลับ หรืออาการปวดศีรษะจากความคิดมาก ความรัก ความสัมพันธ์มีความไม่เข้าใจ ควรพูดคุยด้วยเหตุผลและเปิดใจ คำเตือน อย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญในช่วงอารมณ์ไม่มั่นคง เลขมงคล สามเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสาม ฝันเห็นพระจันทร์สีเลือด เป็นฝันเตือนที่สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เหตุการณ์ไม่คาดคิด หรืออารมณ์ที่กดดันอยู่ลึกๆในใจ อาจมีเรื่องให้ตัดสินใจสำคัญ หรือพบความจริงบางอย่างที่ส่งผลต่อชีวิต แม้ดูน่ากังวล แต่หากตั้งสติและรอบคอบ จะสามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสได้ การเงิน การเงินผันผวน มีรายจ่ายฉุกเฉินหรือเรื่องจำเป็นที่ต้องใช้เงินก้อน ควรระวังการลงทุนเสี่ยงสูง และหลีกเลี่ยงการค้ำประกันหรือให้ยืมเงิน การงาน งานมีความกดดันสูง อาจเกิดความขัดแย้งหรือการแข่งขันที่รุนแรง ต้องใช้ความเด็ดขาดและความรอบคอบในการตัดสินใจ ระวังคำพูดกับผู้ร่วมงาน สุขภาพ ระวังสุขภาพเกี่ยวกับความเครียด ความดัน หรืออาการอ่อนล้าสะสม ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และใส่ใจสัญญาณเตือนจากร่างกาย ความรัก ความรักมีอารมณ์รุนแรง หึงหวงหรือเข้าใจผิดง่าย คนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ คนโสดอาจเจอความสัมพันธ์ที่เร่าร้อนแต่ไม่ยั่งยืน คำเตือน อย่าตัดสินใจเรื่องสำคัญด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ระวังความขัดแย้งที่อาจบานปลาย ควรตั้งสติและใช้เหตุผลเป็นหลัก เลขมงคล ศูนย์สี่หนึ่งสามสี่ศูนย์สี่หนึ่งสาม ฝันเห็นพระจันทร์ขึ้นพร้อมดวงดาว เป็นฝันมงคลมาก สื่อถึงโชคลาภ ความสำเร็จและผู้สนับสนุนที่ดี ชีวิตจะมีคนช่วยเหลือ เกิดโอกาสใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ ลาภลอย หรือผลตอบแทนจากหลายทางพร้อมกัน การงานงานราบรื่น มีทีมงานหรือผู้ใหญ่สนับสนุน ความสำเร็จมาแบบไม่โดดเดี่ยว สุขภาพ สุขภาพดีทั้งกายและใจ พลังบวกสูง เหมาะกับการเริ่มดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ความรัก ความรักสดใส คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจ คนมีคู่มีความสุขและเข้าใจกันดี คำเตือน อย่าละเลยโอกาสดีๆที่เข้ามา ควรกล้าตัดสินใจเมื่อถึงเวลา เลขมงคล แปดหนึ่งแปดแปดแปดหนึ่งแปดเก้า โดยรวมแล้ว การฝันเห็นพระจันทร์ถือเป็นฝันที่มีพลังบวก สื่อถึงความหวัง ความสำเร็จ และการเปลี่ยนแปลงภายในใจ ความหมายจะดีหรือเตือนใจขึ้นอยู่กับลักษณะของพระจันทร์ในฝัน หากใช้สติและเข้าใจสัญญาณจากฝัน ชีวิตจะเดินไปในทิศทางที่มั่นคงและสว่างไสวมากขึ้น